หนุ่มนครราชสีมาควงสาวนนท์ตัด volleyball เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยหนุ่มวิทยาลัยนครราชสีมาตบเอาชนะศรีสะเกษ วี ซี สามถึงหนึ่ง เซตผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับเซนเซอะคาเดมี่ส่วนสาวเทศบาลนครธนบุรีตบชนะทีมเส้นดีเก้าสิบเก้าวังจันทร์วิทยา สามถึงศูนย์ เซตเข้าตัดเชือกดวลพัทยาเจ็ด เอฟ ซี การแข่งขัน volleyball เยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชชำสยามบรมราชกุมารีณโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกศสุวรรณจังหวัดสมุทรปราการในรอบก่อนรองชนะเลิศประเภททีมหญิงเทศบาลนครธนบุรีตบชนะทีมเส้นดีเก้าสิบเก้าวังจันทร์วิทยา สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับพัทยาเจ็ด เอฟ ซี ที่ตบชนะสปอร์ตโปรแกรม โอ บี ซี สามถึงสอง เซต ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก สิบหกถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบหก สิบห้าถึงแปด ขณะที่เทศบาลนครหาดใหญ่ตบเอาชนะชมรมกีฬาโรงเรียนวัดหนองค้อ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ผ่านเข้าไปตัดเชือกกับวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาที่ตบชนะ เค เค ยู Volleyball Academy สามถึงหนึ่ง เซต สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ประเภททีมชายวิทยาลัยนครราชสีมาตบเอาชนะศรีสะเกษ วี ซี สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับเซนเซอะคาเดมี่ที่ตบชนะ วี เอ ซี โรงเรียนอัสสัมชัญ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ขณะที่ไดเนสตี้ ไดนาสตี้ตบชนะอะคาเดมี่ราชบุรี วี ซี สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า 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 ผ่านเข้าไปตัดเชือกกับทหารอากาศเซนซีที่ตบชนะเซนเซทอคอมฟิทียคอม สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด สำหรับรอบรองชนะเลิศแข่งขันวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเวลา เก้านาฬิกาในประเภททีมชายและเวลา สิบสองนาฬิกาแข่งขันประเภททีมหญิง